สวัสดีครับ เรากลับมาเฉลยเกี่ยวกับการทดสอบสมองซีกซ้ายซีกขวานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นมาเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มองเห็นเป็นม้าเดินหน้านะครับ แสดงว่าท่านใช้สมองทางด้าน ซีกซ้ายเยอะนะครับ ท่านเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะครับ มีความจริงจังกับการทำงานนะครับ มีความรู้ความสามารถทางด้านทักษะการใช้ภาษาทักษะทางด้านการคิดคำนวณนะครับ ส่วนท่านใดที่เห็นเป็นม้าถอยหลังนะครับ แสดงว่าท่านใช้สมองทางด้านซีกขวานะครับ เยอะนะครับ ท่านเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงนะครับ มีจินตนาการสูงนะครับ มีความชื่นชอบทางด้านงานฝีมืองานศิลปะนะครับ ส่วนท่านใดที่มองเห็นเป็นตรงกลางทั้งเดินหน้าถอยหลังก็แสดงว่าท่านใช้สมองทั้งสองฝั่งเท่าๆกันนะครับ ไม่มีถูกมีผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับการมองเห็นของแต่ละท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่แสดงความคิดเห็นมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ